สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับเจียวตี้ตีนะครับ ลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะครับ อยู่กับหลานสาวนะครับและน้องชายนะครับ หนุ่มเมานะครับ แล้วก็น้องไข่มุกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้า ป่าเก็บพริกลุยสวนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บพริกลุยสวนนะครับ เข้าป่าสวนยางนะ ตอนออกไปนะครับ ก็จะมีหาด้วงก่อนนะฮะ น่าจะเป็น แถวบ้านจะเรียก แมงคามกันหรือเปล่าฮะ ถ้าภาษากลางก็จะเป็นด้วงกันนะฮะ เขย่าแล้วเขย่าอีกนะครับ แต่ก็ไม่มีฮะ หลานสาวเขาบอกให้เขย่าไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็หล่นออกมาเองนะฮะ น่าจะไม่หล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกกันเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ที่สวนยางนะครับ นางตั้งใจเก็บมากนะครับ เตรียมหมวกนะครับ จะเก็บพริกให้ได้นะฮะ นี่ครับ ถ้าเก็บพริกแต่นางไม่ได้เก็บมา ดูครับ มดแดงกัดก่อนครับ งอนครับ มดแดงกัดแล้วไม่เก็บเลยฮะ ยืนดูข้างๆนะฮะ ยืนดูในร่มครับ งอน เดี๋ยวเราจะมาเก็บพริกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด EP ที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เอาลงพริกนะฮะ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ของสวนพริกแล้วล่ะ น่าจะครบปีแล้ว ปลูกได้ครบปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่าได้เยอะนะครับ มากับน้องชายนะครับ หลานสาวนะครับ น้องไข่มุกนะครับ บรรยากาศ ในเวลา ประมาณบ่าย 3 โมงฮะ ดีหน่อยยังมีร่มยางพารา นี่ครับ งั้นไม่เก็บพริกกันก็มาเป็นตากล้องให้เลยแล้วกันนะครับ นี่นางดูนางถ่ายนะฮะ อันนี้นางถ่ายนะครับ นางเป็นตากล้องให้นะครับ ตรงนี้ หลังจากงอนที่มดกัดแล้วนะฮะ อากาศดีมากเลยครับ ต่างจังหวัดบ้านเรานะครับ ร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวเอาเปลมาแขวนนอนนี่เย็นสบายมากเลย นี่ครับนางตากล้องให้นะครับเป็นคนถ่ายให้นะครับ นิ่งมากมือนิ่งมากในการถ่าย นี่ครับเก็บได้เยอะเหมือนกันนะครับผม อันนี้ไม่ได้รดน้ำนะครับปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับรดแต่ตอนที่ต้นๆนะครับ หลังๆมาไม่รดละตัวนี้ เก็บได้เยอะมาก แล้วเก็บได้หลายรอบด้วยนะครับพริกตัวนี้ งั้นนางก็มาเก็บใกล้ๆบ่อน้ำนะครับมีเหลือมีอยู่ต้นหนึ่งฮะ เหลือให้นางเก็บอยู่ต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวดูที่น้องไข่มุกเก็บพริกต้น มีต้นเดียวนะครับแล้วก็จบท้ายคลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิปต่างจังหวัดนะครับกล่าวขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ